ทำไมเราเงียบอะ
เก็บแรงไว้เล่น
โอเค นะเขาต้องคิดว่าไพ่คู่กับ Sona เลนล่างแน่นอน
โคตรเหี้ย
โคตรไม่สมเหตุสมผล
<laughs> เอาซับสองตัวอยู่ด้วยกันไงซิก mid lane ไง
เขาคงคิดว่ามันแย่งเลน
อ่ะคาซิก
เอา
top lane
เห็นมันกูเลย
ใจเหมือนกันใช่ไหม
กูบอกเลยตอนนี้คือ skill
เพิ่งมาเห็นตอนสลับเนี่ย เฮ้ยโดนพับโอเค
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
โทษที
ชิบหายแล้ว ไอ้เหี้ย skill เ
ส่งคีย์บอร์ดแล้ว
โอ้ยโอ้แม่งอย่างเหี้ยเลย
ไม่ใช่โอโอมึงอะ
เฮ้ยไม่ล็อกกันนะ
ไม่แม่นซะเลย จริง
อีมาอีมา มันจะเด้งเข้าป้อม
เรากลัวอะไรอะ
เออส่งให้โอ้
อะไรเนี่ยเอา มาแล้วนูนูแอนวิลลัม
อย่างแม่งโหด
ไม่ทันต่อเลยเข้าอีกแล้ว
เนี่ยโอ้แม่งเข้ามาเทรดแดง
โอ้โหไอ้เฮียมาดีเฮียมาดีชื่อเฮียแล้วลีซิน หายเลย
เดี๋ยวอ๋อตกใจนึกว่าอีซินท็อป
เดี๋ยว
งงไปหมดแล้วงงไปหมดแล้ว
ซิก กลับใช่ไหม
จะกลับบ้านแล้ว
จะเอ้า
เอามีทีพีนี่หว่า
มันจะไปแก๊งเลย
มานาพวกหมดตั้งแต่ยังไม่ได้กลับเลยพวกมันกลับอีกรอบได้แล้วเนี่ยจริง เล่นโซน่าสายนี้ไม่ต้องเอางั้นเลยเหรอ
เดี๋ยวนะ
มิน
มาตอนไหน ไม่บอกกูด้วยนะ
เร็วๆต่อ damage ต่อ damage ต่อ
กูนึกว่าอะไร
damage เร็ว โอ้ย
ไม่น่านะมินเอาจริง
ไอ้เหี้ยคือมันเอาได้ไงแต่ที่มี skill เฮ
กูกำลัง teleport มาอีพีนไม่รอกูก่อนล่ะ
มอดรถถังทัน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 
แค่กูจะกลายเป็นโดนด่าแจก เอ้ยแต่โอ้เอ้ยแต่ว่าเมื่อกี้ ulti ไม่ออกนะ กูต้อง roam แบบ roam อย่างเดียวอ่ะตอนเนี้ยต้องเดินแล้วกูไม่ได้แล้วอยู่เดี๋ยว
อุ้ยแรงจัง
เฮ้ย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 
ไป
ตัวอะไร
ลีลีลี
ดีๆเข้าสาร สองกนาเข้าเปลือก เขาติ๊กให้มึงถอยแล้ว
เฮ้ย
อ้าวกูได้โทษที
เจอเนี่ย
เฮ้ยอีอ่ะ
ตูมกลางหัวแน่นอน โอ้ย
โอ้ยไอ้เหี้ยทำไมกูได้สี่อันเลยวะ
ก็ปกติป่ะเวลาฆ่าเองแบบ
ตัวมันก็เป็นอย่างนี้แหละ
ฆ่าเองไม่ได้
เหมือนปลายตานั้นเลย ที่มึงถามว่าอยู่ดีก็ได้เปรียบได้ไงพอไปไม่หกยังไงล่ะ
เนี่ย แค่ไปเวล6ถึงได้บอกว่าไปมันคุยกูอยากเล่นไปมากเลยจริง แย่งกู
เดี๋ยวกูจะแกล้งบ่อยๆเลยนะ
แรง
ถ้าเมียกูจะวิ่ง
รออันติอ่ะมีอันติเพิ่งมาเลยก็ได้ ไม่มีเนี่ยเพิ่งมา <laughs> ใครเจ็บกว่ากันล่ะ <laughs> ใครเจ็บกว่ากันล่ะ
ตูม
<laughs> น่าเกลียดว่ะคู่นี้
จะโอมาแล้วจ้า
เมื่อกี้กดผิด
โอ้ยเหี้ย
กูจะกดอัพพีแม่ง
ไม่โดนได้ไงวะเมื่อกี้
control กด
ไม่มี control
เดี๋ยวกูไปเคลียร์ให้กูไปเคลียร์ให้
ไปแล้ว คนห่วง control
เฮ้ยเหี้ยอะไรกูเนี่ย
ไอ้โทษที <laughs> ได้อยู่
ตายนี่แหละกูวะทำไมกูเล่นงงๆไม่ได้เล่นเล่นนะไม่งงอันติทำไมอันติงงๆวะตอนนี้
อ่ะ
เฮ้ยยังไม่ได้กดเลยเอ้ย
ไปไหนแล้ววะ
เออ
อ้าว แล้วกูได้เหรียญด้วยนะไม่ใช่ได้เหรียญได้ assist ด้วยนะ
ก็มึงบัฟกูไง
<laughs>
เฮ้ยก็ลองไปก็ลองไป
กูมี teleport ก็ได้ ปอบก็ได้
ไปนะ
มาแล้ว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 
ไม่มีฮิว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 
เฮ้ยขออยู่เนี่ยเออ เออ ไถไถ
ตูม
ตูม ง่ายดีจังวะ เฮ้ยเสีย Black Shield ไปแล้ว เดี๋ยวเตรียมเข้านะ
ตูม
เข้านะเข้านะถ้ามันแหลม
ทำไมดิซินอยู่นั่นวะ
เอาปะมาเอาปะเอาปะ
เอาเร็วเลย
เอา
โอ้โหหายไปเลย
ตายซะ
เอา
อุ้ยอุ้ยได้อยู่ได้อยู่
เฮ้ย ตายด้วยแฟดด้วยนะ
น่าจะโดนท่าอีป่ะเหมือนโดนท่าอีเลย
โดนได้อีใช่โดนได้อี
น้ำเหลือ
มึงต้องดู replay กูเว้ยเต็มหัว เหมือนมึงโยนแบบโยนโดนหัว โคตรห่าปก
C4 อัพ
อ้าว
ชิบหาย
นู่
จ่ายด้วยชีวิต
มึงคือตัวที่กุม object ได้เกือบจะดีที่สุดในเกมนี้
ท่ากันก็มีเมื่อกี้ง้างด้วย
ลอง จากโชแกตเลยนะเว้ย ไม่ได้ได้ไงวะ
เฮียแล้วเนี่ยเฮียแล้วเนี่ยเฮียแล้วเนี่ยใจเย็นใจเย็น
เรียบเรียบ
ไปโยไปโยไปโย
กาซิกเลน
ไม่มีอันตินะ
เอ้าเฮียอันตีผิด
บอกกันหน้าเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
อันนี้กูจะตาย
กูจะตายฮะ
กูสิ <laughs> ดูเลือดกูด้วย
จะระเบิดป้อม ลงไปล่างให้หมด ให้แจกแจกได้คนเดียวก็ได้ แงน โคตรเหี้ย
แตก
เอาลาดเฉย ดีเหลือเกิน
แตก
ถอยถอยด่วนด่วนครับผมด่วนเร็ว
มอส มอสเต็มเลย
แตกว่ะ
เอาไปต้องเอา
ลีซินกับ ยาซึโอะ
มากันหมดอ่ะสามตัวสามตัว
กันอะไร กันอะไร
เอาติมาแล้วติมาแล้วติมาแล้วเต็มเข้าเต็มเข้า
มีอันตีเหมือนกันมีอันตีเหมือนกัน
ใครปัก control อะไรวะ
น่าจะลีซินดิลีซิน
โอ้ยเหี้ยโดน
ตีก่อนตีก่อน โน่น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 
โดนแค่เม็ดเล็ก
แรงนะเว้ยแรงนะเว้ย
ๆให้โดนเลย ดึงข้อระเบิดด้วยนะในคอมโบทาริยา
นี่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 หน่อยนี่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 หน่อย
เอ้ยไม่โดน
วินวอล
ตอนนี้มันโดนลวงไม่เอา
เอา
เฮีย
ไอ้เหี้ยโหจิ้มไม่โดน เออตายแล้วกู
อ้าโอ้ยเฮีย
ตัวอะไรอ่ะ
แฟดติด ไม่ได้แฟดติดดิแฟด เป็นนั่นแหละ อยู่ไอมินก็ฟื้น
เสียโคตรเล่นเลย ก็ไปก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
เดี๋ยวไฟมันก็ไม่ใช่ตัวนี่อยู่แล้วตัวฟาร์ม
ถ้ามึงเล่นไม่ออกตีกระจายด้วย
เฮียเขาไม่ฟาร์ม ไปอยู่มินไปอยู่ไปอยู่
อย่ามาแคนเซิลได้ไง
ไอ้เหี้ย
ไม่มีอะไรแล้วช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้
ออกไปเออ ไอ้เหี้ยไม่แฟดเลย
พากูตายด้วยเนี่ยไอ้สัตว์
มันแฟดไง
ไม่น่าเข้ามาเลย
โอเคโอเค
ได้ดี ขึ้นไม่ต้องกระเด้งตัวเองออกมาก็ได้
เอ้า What the fuck
<laughs> นายแรงเกินไป เฮ้ยเหี้ยแบ็คชิว
เฮ้ยใจเย็น แม่งชิว
กดไปแล้วอ่ะ
ไอ้เหี้ยพูดแบ็คชิลแล้วก็ไอ้
ไม่ใช่นะ
ไม่มันกดไปแล้วแต่
ไม่ชื่อมันกัน
โอ้ ตีป้อมดีกว่า
สไลด์มา
มาดิมาดิก็เอาดิ ก็มาดิวะกดเหรียญใส่แม่ง
ดูบูดูบูดูบู ไม่ดูทั้งหมดเลยเดี๋ยวดูทั้งหมดเลยไล่ตรวจ
มาช่วยล่างกัน
ไม่
มีอะไรช่วย
ด่วนๆเลย
ไม่มีอะไรอยู่
เฮ้ยไม่มีเศร้าเฮ้ยแต่สิ่งนี้
นี่นี่นี่มินิมินิมินิ
เอาอะไรวะเอาข้ามหัวกบไปเลย
บอก
มอส เกือบ ไม่บอลลอนเลยเหรอ
ไอ้เหี้ย ไอ้สัสเฮ้ย damage ไม่มี
ดูมึงออกของ
จริงๆออกแค่
พี่กัดแล้วก็ทำไมได้ไหมเร็วๆดิ เออ
จริงๆมึงออกแค่ตีกระจายก็ได้นะมินออกแค่เทียแมท
ก็ได้แหละ อันนี้ต้องออกมาเพราะว่า ยังไงแบบ
ก่อน
โอ๊ย
มันถึกไม่พอต้องถึกหน่อยๆ
เดี๋ยวตัวมึง
ไม่งั้นยืนไม่ไหว
ตัวมึงไม่จำเป็นต้องถึกอยู่แล้ว
ของถึกเลยนะ
เอาไว้ได้นะไอ้สัส
แต่ เอ็ดเหลียวด้วยนะ
เฮ้ยอันตีโดน4ตัวเว้ยอันตีโดน4ตัวเว้ย
หัวระเบิด
เยี่ยมมองกันนาหายไปไหนวะ
เนี่ย
นี่ไงโอ้นี่ไงเฮ้ยอันตีโดน4ตัวว่ะเยโดก็สถิติใหม่ ปกติโดนอย่างมากก็3
เสร็จจริงไหม
เอ้าไอ้เหี้ยเลือดลี
เอา
มึงก็ตายซะเลือดลีอ่ะไอ้เหี้ยกู ไอ้เหี้ยแม่งเมื่อกี้มันขึ้นสีแดงแล้ว
มึงคุยอะไรล่ะ เฮ้ยมอส
กดลงปุ๊บแม่งหายเลย
ขอ
มันปาออกไปแล้ว ปาอะไรวะปาตอนขอด้วย ขอกูให้เลย
แค่แม่งกดยาไอ้สัส
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ไป
หนีไม่ได้
หนากูหมดแล้ว
การ์ด
มันมีคลิปไง เฮ้ยมาแล้วผักพวกมาแล้ว
ไอ้
กูว่าจบไม่ได้อะเนี่ย
หนังหมดแล้ว
มึงตอบเขาหน่อยดิ เฮ้ย ไอ้เหี้ยวะ
พักทิ้ง ยอมเลยยอมคนนี้เลย เอาเดินว่า ฟ้าพี่โทษ เกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นเนี่ย นี่ไงมันเท่ ไม่เท่เลยกู เวทก็ได้
เหี้ยคือกดผิดวะ เลข5กับเลข2มันติดกัน
ประมาณนานในเกมมันใช้เยอะจังวะ
หิวไม่ทันดิมิน
ไอ้เหี้ย
ตูม
ไอ้เหี้ยกลายว่าฝั่งแม่งแบบ เอากูแล้วแบบคือแม่งเสียเปรียบหมดเลย
ตูม
กลายแพ้แล้วบาปเลย
เนี่ยเล่นแบบเลสโดดปลา โอ้ยเยอะเลย เนี่ยมันจบได้ง่ายจะตายใครๆก็ทำได้เด็กอนุบาลเล่นได้ กูตีเนี่ยแล้วเดี๋ยวเขาด่ากูอีก
แย่งกูตายแล้วแบบทุกอย่างดีขึ้นเลย
มึงบอกอยากนอนแล้วมึงก็ไปไล่ฆ่าเขา
ไหนบอกอย่าง
โคตรแรง
ไปไม่นอน
เฮ้ย
ไปไป
ไปหาย
วุ่นวายชิบหาย
ไป
<chuckles>